วิธีตั้งค่าเปิดปิดการอนุญาตติดตามแอปบน iPhone และ iPad สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการเปิดปิดการอนุญาตติดตามแอปบน iPhone และ iPad มาฝากกันค่ะ สำหรับผู้ที่ใช้งาน iPhone นะคะ ตั้งแต่ iOS สิบสี่ ขึ้นไปเวลาดาวน์โหลดติดตั้งแอปใหม่เนี่ยก็อาจจะเคยพบกับ Pop-up นะคะ ที่ขึ้นแจ้งว่าอนุญาตให้แอปติดตามหรือไม่ โดยผู้ที่ใช้งาน iPhone นะคะ ก็อาจจะเคยสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่า Pop-up ที่ขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคืออะไร และเราเนี่ยจะต้องกดบอกให้แอปเนี่ยไม่ติดตาม หรือกดอนุญาตดี วันนี้ฟ้ามีคำตอบค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า Pop-up ที่แสดงขึ้นมานั้นค่ะ คือการติดตามแอปนั่นเองค่ะ เพราะตั้งแต่ iOS สิบสี่ ขึ้นไปค่ะ ได้มีฟีเจอร์การรักษาความปลอดภัยเนี่ยเพิ่มเข้ามาค่ะ เพื่อให้ผู้ที่ใช้งาน iPhone นะคะ สามารถกดอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้แอปติดตามได้นั่นเองค่ะ โดยหากเรานะคะกดที่ไม่ให้อนุญาตนะคะ ข้อมูลต่างๆของเราเนี่ยก็จะไม่ถูกเก็บรวบรวมเพื่อนำไปใช้นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่อนุญาตนั่นเองค่ะ แต่หากเรานะคะกดอนุญาตค่ะ แอปเนี่ยก็จะทำการเก็บข้อมูลต่างๆของเราได้ค่ะ เช่น ไอ ดี ผู้ใช้ค่ะ ชื่อผู้ใช้ที่อยู่อีเมล หรือข้อมูลอื่นๆค่ะ ที่ระบุได้ว่ามาจากเราค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราสามารถตั้งค่าเปิดปิดการติดตามแอปบน iPhone และ iPad ภายหลังได้ค่ะ และวิธีนะคะก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็ให้เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่าของ iPhone ของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกความเป็นส่วนตัวค่ะ และแตะการติดตามค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ หากเราค่ะไม่ต้องการให้แอปไหนติดตามเราเนี่ยก็ให้เรากดปิดสวิตช์ได้เลยค่ะ หรือหากเรานะคะต้องการให้แอปไหนติดตามเราเนี่ยเราก็ทำการเปิดสวิตช์ได้เลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับฟีเจอร์การติดตามแอปนี้ค่ะ จะทำให้ผู้ที่ใช้งาน iPhone นะคะ สามารถป้องกันข้อมูลของเราได้ หากเราเนี่ยไม่ต้องการให้แอปนั้นเก็บข้อมูลของเราค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ